สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวอินดี้ by สาวอุดรนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่ Visis Cafe ค่ะทุกคนเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ เปิดได้ประมาณ หนึ่ง เดือนเศษๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลย อันนี้หน้าร้านสไตล์แบบมินิมอลนิดนึง เราเรียกว่าสไตล์อะไรก็ไม่รู้เนาะเอาเราก็มินิมอลไปก่อนอะไรอะไรทุกอย่างเราก็เป็นมินิมอลไปก่อนนะคะ อันนี้ก็กำลังจะประดับไฟนะคะ
ตั้งอยู่ตรงไหนล่ะคะ ก็นี่เลยค่ะ ถนนสีชมชื่นนะคะ ก็ก่อนจะไปถึงสี่แยกบ้านจิกค่ะ ใกล้ๆกับเรือนจำนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับเทคนิคยานยนต์นั่นเองค่ะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณในส่วนของคาเฟ่นะคะทุกคน ขออนุญาตถ่ายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณของ นี่ค่ะคาเฟ่นะคะ เป็นไงคะทุกคน บรรยากาศที่นี่ดีมากๆ มี Wi-Fi นะคะ แล้วก็สามารถนั่งทำงานได้นะคะ สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะ อันนี้ก็ในส่วนของบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบนั่งชั้นหนึ่งนะคะ ก็มานั่งที่ชั้นสองได้เลยนะคะ มาเออก็จะมีกีตาร์นะคะ เล่นได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวขอเล่นหน่อยสิ แล้วก็อันมาในบริเวณชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็จะมองไปตรงชั้นหนึ่งได้นะคะ เป็นโถตรงนี้เลยนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศของชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอุ้ยที่นั่งเยอะเลยค่ะ ทุกคนสามารถนั่งทำงานชิลๆได้นะคะ เราก็จะมาที่บริเวณชั้นหนึ่งกันต่อนะคะ เพื่อที่จะมาดู เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของอาหารที่เราสั่งวันนี้นะคะ วันนี้แอดมินทานสลัดนะคะ เปิดมานานหรือยังคะ
ประมาณตอนนี้จะได้เดือนละครับ
อ๋อ จะได้เดือนแล้ว
ครับจะจะครบเดือนหนึ่งแล้วสิ้นเดือนนี้ก็ครบเดือนหนึ่งใช่ครับ
อ๋อค่ะ อาหารจะเป็นแนวไหนอะคะ
เป็นยุโรปครับอิตาลี
ค่ะ
อิตาลีอเมริกาใต้แล้วก็มีไทยผสมอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นเมนูสำหรับสั่งอาหารนะคะ
หรือเป็นเมนูพวกเอามาแชร์กันครับเป็น sharing เป็นอะไรอย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะมีให้เลือกหลายอย่างแต่ลองดูก่อนก็ได้ครับอยากรู้จักตัวไหนเดี๋ยวผมแนะนำให้
อ๋ออาหารไทยมีอะไรบ้าง
อาหารไทยส่วนมากก็จะเป็นยำครับพวกยำพวกพะแนงครับยำพะแนงมี
อ๋อ ค่ะ
จะขายดีครับข้าวหน้าไก่ตุ๋นเป็น signature ร้านเรา ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อนๆอยากทานอะไรตามมาดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาทานเบาๆนะคะด้วยเมนูสเต็ก pork chop นะคะแล้วก็นี่ค่ะสลัดกุ้งทอดนะคะเป็นไงคะน่าทานไหมคะ ค่ะและสำหรับใครที่มองหาคาเฟ่นั่งทำงานชิลๆนะคะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะก็สามารถมาได้ที่ Visit Cafe ค่ะ สำหรับเส้นทางมาก็ง่ายๆนะคะก่อนถึงสี่แยกบ้านจิกสีชุมชื่นนะคะใกล้ๆกับเรือนจำนั่นเองค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปทานอาหารกันนะบ๊ายบายจ้า